นี่นะอยู่ใน FIFA Online สาม นะ เขาบอกกันไว้ว่า สูตรที่เราจะบวกห้าติดเนี่ย มีพี่คนหนึ่งเขาบอกไว้ไง ให้เปลี่ยนตำแหน่ง อ๋อ ผมจะบวกเดลอซี่ เอาไปเป็นโก แล้วก็บวก เอานี่แรกเปลี่ยนบวกไอ้พวกนี้ให้แหกนะ เนี่ยผมจะลองสูตรเขาดู สี่บวกสองชนกันสามครั้งนะ ดูเนี่ยจะติดไหม อ่า ไอ้เหี้ยนี่มันคิดว่ามันติดได้เรื่อยๆมันก็ อ่ะ ติดไป เรื่อยๆ ไม่คิดอะไรมาก มึงแหกเมื่อไหร่กูบวกเมื่อนั้นน่ะ เตรียมการสูญเสียเดลอซี่ไป เรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ย หนึ่ง สอง เอ้ย เขาบอกว่าต้องให้มีแสงขึ้นก่อนเนี่ย เนี่ย จนแสงหายไปแล้วค่อยกดนะ ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจ จริงๆ เอาสักสองครั้งอะ หมุนสักสองครั้งนะ แสงนะ อืม ปั๊บ เดลอซี่ เราก็รู้จักกันมานาน สองแล้วนะ สามแล้วนะ เดลอซี่ แหกแน่เลยเนี่ย อือหือ จอดำ ซี่แม่โจ้ ไอสัตว์พี่แม่งให้สูตรที่อะไรกูมาวะเนี่ย ไอ้เหี้ย จอดำเลยอ่ะ โอ้โห ชิบหาย ตังค์เหลือหกหมื่นกว่าละ ตังค์ไม่พอวะ จากที่ต้องใช้บวกสี่ ตอนนี้ใช้บวกสองไปก่อน <laughs> ไอ้พี่อ่ะ แม่งเอ้ย อ่ะ จบคลิปแค่นี้แหละ จบพร้อมกับความเจ๊งกับเงินอีก สองพันกว่าบาท <laughs> จบไปแค่นี้แหละ นะ